ชุมชนบ้านเขาชะโอย ตำบลเขาพระ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งใน 11 ชุมชน จาก 10 อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน ชุมชนบ้านเขาชะโอย มีการแบ่งชุมชนออกเป็น2พื้นที่ จากการที่มีถนนตัดพาดผ่านชุมชน คือ ชุมชนบ้านเขาชะโอย และชุมชนบ้านเขาตะค้าน ทำให้ยากต่อการปกครอง และควบคุมสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ ในอดีตชุมชนบ้านเขาชะโอย เป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดอยู่ในระดับสีแดง คือมีทั้งผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดภายในพื้นที่ รวมทั้งมีผู้ป่วยเรื้อรังจากปัญหายาเสพติดอยู่ในชุมชนด้วย
เราเคยติดพื้นที่ สีแดงนะครับ ติดแบล็คลิสต์พื้นที่สีแดงของปปสมา 17 ปี เนื่องจากมีผู้จำหน่ายยาหลักนะอย่างเป็นทางการเลยคือไม่ได้เสพยาเนี่ยนะครับ 4 ราย เราก็จะมี คนที่ใช้ยาเสพติดจริงๆนะเวลานั้นที่รู้นะครับประมาณ 16 ราย แต่ที่ไม่รู้รวมอยู่ด้วยน่าจะเกิน 20 รายนะครับ ค่อนข้างแรงมากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีอันตรายมากนะครับ เพราะว่าปัญหาอาชญากรรมก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ เนื่องมาจากเรามี ปัญหาเรื่องยาเสพติดค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเวลานั้น ก่อนที่เราจะทำโครงการเรื่องบำบัดยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนครับ เรามองไปที่ ชุมชนเป็นหลักนะครับ เพราะเรามองว่า เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจจัยรวมกันในหมู่บ้านและชุมชนเนี่ย เวลาเราให้ชุมชนมีส่วนร่วมหรือชุมชนเป็นฐานรวมกลุ่มกันทำเองเนี่ยด้วยบริบทที่เรารู้ว่าชุมชนเป็นอย่างไรเนี่ยเราใช้ชุมชนเป็นฐานมันจะทำให้ ตัวงานประสบความสำเร็จมากกว่า คือคนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ย เมื่อเขามีใจที่จะเลิกยาจริงๆพอมาเข้าระบบกับเราแล้วสามารถเลิกได้แล้วเนี่ย ก็ พยายามที่จะมาช่วยเหลือชุมชนนะครับ พยายามที่จะมาช่วยเหลือสังคมในหมู่บ้าน มาเป็นชลบบ้าง เป็นกรรมการหมู่บ้านบ้างนะครับ เป็นอาสาต่างๆ เพื่อช่วยกันดูแลลูกหลานในหมู่บ้านและชุมชน ก็คือ จากเดิมที่เคยเป็นปัญหาก็มาเป็นพลังแทนในชุมชนนะครับ ปัจจุบันเราไม่มีกฎกติกาที่มันเป็น รูปแบบที่เราเขียนขึ้นมาไม่มีครับ แต่ความรู้สึกของคนในชุมชนจะรู้ทันทีว่า เมื่อมาอยู่ในชุมชนบ้านเขาชะโอยปุ๊บเรื่องยาเสพติดต้องไม่มีใครมีเรื่องยาเสพติดเราต้องมารายงานตัว แล้วมันจะมีระบบของมันเองว่าเขาเรียกว่าระบบป้องกันนะครับ ชุมชนจะช่วยกันดูแลในชุมชนเอง โดยที่เราไม่ต้องไป สั่งให้ดูแลนะครับ มีอะไรที่ผิดปกติชุมชนจะช่วยกันเองโดยปริยายครับ ตัวโครงการ CBTx ที่เราทำอยู่เนี่ยมันโดดเด่นมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า 1. เป็นการสมัครใจโดยแท้จริง 2. ไม่มีชื่ออยู่ในระบบนะครับ 3. ไม่สูญเสียรายได้ 4. สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติอยู่กับชุมชนและครอบครัวได้นะครับ อันนี้มันเป็นแรงจูงใจด้วยนะครับ มันจะทำให้คน เขาเรียกอะไรมันมีเสน่ห์ของ CBTx ตัวจริงก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้เรามี To be number one อยู่ครับ จาก ที่เรามีเด็กและเยาวชนกลุ่ม M10 กับพายุครับมีสมาชิก 13 คน ปัจจุบันเราเป็น To be number one มีสมาชิกทั้งหมด 74 คน ซึ่งเรารับรองได้ว่า 74 คนนี้ไม่เคยมีใครที่มีปัญหาหรือว่าเข้าไปเสพยาเสพติดเลยแม้แต่คนเดียว แล้วเราก็สร้างที่ทำการเด็กและเยาวชนให้นะครับ เป็นที่ทำการ To be number one ของบ้านเขาชะโอยให้ครับ โดยใช้เงินของหมู่บ้าน ปัจจัยหลักเลยก็คือความเชื่อมั่นของชุมชนนะครับ ชุมชนจะรู้สึกเชื่อมั่นเมื่อชุมชนทำเองเนี่ย ชุมชนจะรู้สึกเชื่อมั่นและไว้ใจ นะครับ กรณีที่มีหน่วยอื่นลงมาทำให้ความไว้ใจและความเชื่อมั่นมันจะน้อย ปัจจัยมันจะสู่ความสำเร็จมันก็จะน้อยตาม แต่ถ้าตราบใดชุมชนเราทำเอง ความเชื่อมั่นความเชื่อใจมันจะ เป็น 100% เลย เพราะเขามองว่ายังไงคนในหมู่บ้านเดียวก็จะไม่ทำร้ายกัน นะครับ มันจึงเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เรารู้สึกว่าชุมชนดูแลกันเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปสร้างกรอบสร้างแนวให้มันเป็นขั้นตอนมากจนเกินไป จุดอ่อนก็คือเราเป็นพื้นที่ทางผ่านนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักเสมอคือหมู่บ้านเราเนี่ยแบ่งเป็น2โซน โดยถนนเส้น340ตัดผ่ากลางหมู่บ้านนะครับ เราต้องวิ่งไปอีก6กิโลถึงจะเจออีกหนึ่งชุมชนซึ่งอยู่ในหมู่เรา การดูแลมันจะยากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เราสร้างศูนย์ไว้ที่นู่นอีกหนึ่งศูนย์นะครับ โดยให้ชลบและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลนะครับ และรายงานตรงจากเรา นะครับ อันนี้เป็นจุดอ่อนเลย และอีกจุดอ่อนอีกอันนึงก็คือหมู่บ้านเราเป็นเส้นทางหลบ เจ้าหน้าที่นะครับ จึงทำให้ อาจทำให้เกิดการเสพยาในอนาคตได้ในกรณีที่เรายัง ไม่สามารถแข็งแรงพอนะครับ จุดแข็งก็คือเรามีชุมชนที่มีความเข้าใจกันเป็นหลัก ทุกวันนี้เราถึงบอกว่าไม่จำเป็นที่ผมจะต้องไปดูแลทุกคนละ กลายเป็นทุกคนที่อยู่ในชุมชนช่วยกันดูแล แล้วรายงานส่งมาตรงมาถึงเรานะครับ ปัญหาจากผู้มีอิทธิพล ปัญหาจากผู้ที่สูญเสียรายได้นะครับ แล้วก็ปัญหาจากผู้ปกครองที่ยังไม่เข้าใจ ก็มีครับ ก็ใช้ความอดทนเป็นหลัก สร้างความเข้าใจนะครับ และถ้าเราเข้าใจว่าผู้ปกครองว่าเราแรงๆก็เพราะว่าผู้ปกครองไม่ทราบว่าลูกติดยา เราเข้าใจเราก็จะไม่โกรธผู้ปกครองนะครับ แต่ทำอย่างไรให้ผู้ปกครองรู้ให้ได้ว่าลูกเขาเสพยาอยู่นะ นะครับ ปัญหาและอุปสรรคส่วนใหญ่มันมีทุกเรื่องนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราหรือเปล่า ถ้าเราทำหน้าที่ของเรา เรารู้หน้าที่ของเรา ประชาชนรู้หน้าที่ของประชาชน นักเรียนรู้หน้าที่ของนักเรียน ชลบรู้หน้าที่ของตนเองนะครับ ต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองเนี่ยปัญหาและอุปสรรคมันจะค่อยๆแก้ได้โดยปริยาย เราจะรู้ตัวตนนะเวลานั้นก็คือว่าเสพยาหนักขนาดไหน ต้องการความช่วยเหลือสิ่งใด อย่างที่ผมบอกมันต้องรู้สาเหตุได้ว่าเพราะอะไรถึงเสพยา และเราเข้าไปช่วยกันแก้ตรงนั้น แต่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ หมายความว่าเขาไว้ใจคนไหนก็คนนั้นเข้าไปแก้ แก้แล้วรายงานมาถึงผมนะครับ พอเราแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ยโอกาสที่คนจะเลิกยาได้เป็นค่อนข้างสูงนะครับ เสร็จแล้วการให้กำลังใจกัน การโอบกอดกัน การแสดงตัวตนเหมือนพี่เหมือนน้องกัน การทำให้ชุมชนรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนใช้ยานะ คุณคือคนในชุมชนเรา มันเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเลิกยาได้ ใช้ใจเป็นหลักนะครับ ในกรณีที่เราคือความจริงใจเนี่ยมันสำคัญ ตราบใดที่เรายังไม่มีความจริงใจให้กับลูกบ้าน เราจะไม่ได้รับความจริงใจกลับมานะครับ แล้วก็เวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราเลิกยาได้ 20 คน 21 คน ในวันนี้เปล่า เราทำตั้งแต่ปี 2557 นะครับ ค่อยๆค่อยๆทำให้คนเลิก